สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC ลายของอิงครับ ตอนนี้สดๆบรรยากาศนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ ตลาดโรงสีที่อีหลาสีแสดงมินิคอนเสิร์ตตอนนี้อีหลาออกมาทักทาย FC นะครับ
โอ้ย
ครับ คุณครูกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่ บรรยากาศนะครับ โอ้ ไปใส่มาใส่พี่น้อง FC ก็ให้ความ ในการต้อนรับอย่างดีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ นะครับทำการแสดงนะครับ
จ้า เอ้า
นี่ครับ
สวัสดีครับ
FC อุ๋งอิ๋ง
แมนเอาอีกแล้วติดตามบ่เขาได้กล้องอีกแล้ว
นี่แหละ เอ้าสอบถามบรรยากาศเป็นจังไงครับ ดีใจว่าอีหลามาบ้านเฮา
โอ้ย
จองไป
ให้น้ำร้อนก็ย้อนนี่ล่ะ
จองไปเออ
เห็นติดตามมาตลอด
ฝากช่องพอดีผมมีโอกาสได้ไปเฮ็ดช่องกับบอสโจ
อ๋อ
สอหนุ่มทะเบียน JO1 เด้อตอนนี้ผู้ติดตามเปิดมา2
คักเนาะ
อาทิตย์ที่ไปเรียนกับเพื่อนผู้ติดตาม2,000 กว่า
มาเลี้ยงกันที่เขาไปพุ่นละจุงเจริญมาเด้อ
โอเค
FC ทั้งหลายมาเบิ่งลูกสาวหลาคอย
ครับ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  ครับ
ผู้งามค่ะตัวจริงแห่งผู้งาม
ครับครับครับ บรรยากาศ ที่ลานะครับ ตอนเย็นๆตลาดโรงสี ครับ เพจที่ลาอุ๋งอิ๋งนะครับ บอสครับนี่แหละ JO2 ครับอ้ายไปแล้วน้องไป น้องพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกำมะลาไสยครับ
เพลงศิวดลนี่ลิขสิทธิ์ได้นี่เนาะ
ไอ้เง่า ของผมสั่งไว้ ไปกินของกันอีกบ่ กินก้อยซูชิ
ก้อยซูชิว่าติ
อาหารญี่ปุ่น
กินข้าวไป
พ่อเอกสวัสดีครับ อีกรอบครับ JO2 เพิ่น JO2 ไทยกสินเพิ่นเลยมา ต้อนรับ
ไปบ่กินแล้วไปบ่
สวัสดีครับ
เพลงศิวดล ติด ติดอีหลี
บอกว่าไอ้ไปมันติดมันบ่ปิดยางมาได้ให้มันเบิ่งกระภาพ
เออพี่จังเขาวนแห้งโอ้โยโย่
เออเอาก็คิดดี
เอาพอได้ยินเสียงเบิ่งปั๊บก็ยังดี แม่น
กินข้าวโต๊ะพ่อน่ะเงาะกินกับพ่ออีกไหม
ยังบ่ม่วนปานนี้กับสังกาติดลิขสิทธิ์เนาะ
เพลงยังครับเนี่ยเทิงเทาบ่
เขาทุกคนสดใสบ่
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
อย่าลืมนะครับมื้อแลงนี่มีกลุ่มปิดครับ109 บาทนะครับที่จงเจริญกาฬสินธุ์เฮาถ้าพี่น้องกาฬสินธุ์เฮารีบๆเข้ามานะครับ รีบเข้ามาเด้อพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับอยู่ตลาดโรงสีนะครับ109 บาทนะครับ 109 บาทวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับ นะครับภาพบรรยากาศอีหลามา กินข้าวแลง นะครับ อีหลาเพิ่นมา กินข้าวแลง อยู่ตลาดโรงสีมานี่ครับ ครับบรรยากาศอยู่ตลาดโรงสีบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตรงภาพบรรยากาศนะครับ น้องไป check sound เรียบร้อยแล้วครับ รอนะครับทำการแสดงนะครับ คืนนี้นะครับ ที่ ร้านจงเจริญนะครับ ตลาดโรงสีร้านจงเจริญอำเภอเมืองกาฬสินธุ์คืนนี้ รวมสนุกนะครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ บัตรมีกลุ่มปิดครับ109 บาทนะครับ109 บาทนะครับ เชิญ นะครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเชิญนะครับเชิญนะครับตามสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝาก นะครับฝากไว้ นะครับพี่น้องเขามากดติดตามนะครับทำช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เนี่ยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ